สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ The Compass นะครับนะโดยผมนะเด่นนะครับสุรกิจจันทร์กระจ่างและคุณเปิ้ลนะครับณรงค์ฤทธิ์มากทิพย์นะครับนะวันนี้เราไปเที่ยวไหนกันดี
วันนี้ต้องมาแนะนำตัวนี้เลยครับนี่ฮะที่ท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะครับ
โอ้นะสวยมากๆนะครับนะ Italy เหนือนะครับ Dolomite นะ
ครับ ครับคือสวยนะ
สวยมากครับ
เห็นในรูปเนี่ยนะฮะแล้วช่วงนี้ไปเนี่ยก็อย่างที่เราจัดก็จะน่าจะเป็นช่วงช่วงที่ดีสุดในการเที่ยวของเขาละคือเมืองที่ไปที่ก็สวยๆนั่นเลยนะอย่าง bolzano เวอร์
เป็นเมืองเมืองเอกเลยใช่ไหม bolzano เนี่ย
เป็นเมืองเรียกเป็นเมืองหลวงของที่
ของแคว้น
เซาเซาทิโรเลย
อ่า
นะฮะ
อ่าอ่า
เนี่ยนี่ครับ bolzano ครับจัตุรัสกอตานะฮะ
ผมมองนะมันมันมีกลิ่นอายแบบออสเตรียนะ
มันเป็นจุดที่อะไรสองสองวัฒนธรรมนะคือต้องบอกว่าพื้นที่ Dolomite ก็เป็นบางส่วนเป็นพื้นที่ที่เคยเป็นสมรภูมิมาก่อนนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวอย่าง
ใช่ไหม
bolzano เนี่ยถือเป็นประตูสู่ Dolomite เลย
ใช่ใช่ใช่มีโรงแรมใหญ่ๆมีร้านอาหารเยอะๆเมืองเก่าสวยๆนะ bolzano
ใช่ นะจัตุรัสเก่าๆของเขานะโบสถ์นะฮะอาอาอาคารที่เขาสลับปรับมาเป็นร้านอาหารเนี่ยสวยๆนั่นเลยมีวิหาร bolzano นะฮะมีจัตุรัสกราโนที่ก็เป็นที่ชั่งข้าวโพดของชาวบ้านสมัยอดีตเนี่ยเขามาทำเป็นร้านอาหารเนี่ยสวยงามมาก
ตั้งแต่สมัยยุคบาวาเรียปีพันแปดร้อยอ่ะสมัยนั้นยังอยู่ภายใต้การปกครองอยู่ของออสเตรียอยู่เลย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่บอกว่าเขาเขาเป็นดินแดนที่เป็นจุดค้าขายนะของ Italy ด้วยของออสเตรียด้วยของเยอรมันด้วยก็มาจุดนี้แต่มันมี
อ่าอ่าอ่า เขาเรียกว่าเป็นทางทางเดินทางเดินการค้าในสมัยก่อนนะเป็นช่องเขาอะนะฮะ
การค้าของเขาก็มีใช่ฉะนั้นวัฒนธรรมก็จะอาหงอาหารใช่หลายแบบนะครับ
mix กัน mix กันนะ นะ mix กัน
ที่ bolzano นะครับไปอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ที่มามาที่
อืม
Dolomite แล้วไม่ไปไม่ได้คือที่วันเดอร์ฟูลใช่วันเดอร์ฟูล
อ๋อวอเตอร์ฟุนใช่ไหม วอเตอร์ฟุนเนี่ยโอ้โหแบบ
มุมถ่าย
ต้องเดินไหมคุณเปิ้ลถามจริง
ต้องเดินต้องเดินต้องเดินครับลูก
ต้องเดินใช่ไหม เอางี้ตอนนี้ทุกท่านถ้าอยากจะไปเที่ยว Dolomite เนี่ยเริ่มเดินทุกวันเลยวันละสามกิโลก่อน
ใช่คือ
ถูกไหม
จริงๆแล้วมันถามว่าโหดไหมมันไม่ได้เดินโหดหรอกครับแต่ว่ามันคือ
คือเราไม่ได้เร่งรีบครับ
อ่าเดินไป
ให้เดินแบบสบายๆนะฮะอ่า
ชิลๆเนี่ย เรื่อยๆนะฮะเห็นบรรยากาศเห็นฟาร์มของชาวบ้านเขาที่เป็นฟาร์มแบบแบบเปิดนะฮะเห็นยอดเปลวไฟแห่ง Dolomite นะครับที่เป็น background อยู่ด้านหลังเนี่ย
ก็คือไปนั่งถ่ายรูปเนี่ยมันเพลินมากๆนะสวยมากๆนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอย่างโบสถ์เซนต์จอห์นนาปมุกหรือโบสถ์มักดาเลนาอย่างเงี้ย
อืม นะครับเราไปถ่ายแบบนี้เต็มที่เลยนะครับนะให้เห็นบรรยากาศของเทือกเขา
เป็นจุดไฮไลท์เลย เต็มที่เลยใช่
Dolomite แบบอย่างชัดเจนและตรงนี้มันเป็นเขาเรียกเขาเปลวไฟนะ
ใช่ครับเปลวไฟ
นะฮะเรียกแล้วเป็นสัญลักษณ์ของเขาอะนะ
ใช่ครับจุดต่อไปนะที่ที่ไม่ไปไม่ได้อีกอย่างอัลดูซุยเนี่ยก็ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลก
มรดกโลกเลยมรดกโลกแล้วเดินตรงนี้คือจริงๆถ่ายรูปตรงนี้ก็ถ่ายได้จากบริเวณหอกระเช้าถูกไหมอ่าไอ้ร้านอาหารร้านกาแฟอ่ะถูกป่ะ
ใช่ นะ จากจากจุดอ่า แต่เรากลัวลูกค้าไม่สมไม่ไม่สะใจอ่ะนะผมพาเดินรอบใหญ่คือเราเดินเนี่ยมีสอง choice ให้ลูกค้าเลือกเลยนะ
คือบางคนไม่เดินก็นั่งรอได้มันจะมีเบนช์มันมีไอ้ม้านั่งอ่ะอ่า
นั่งรอ มีมานั่งเดินเนี่ยเราให้ลูกค้าเดิน
อ่า
ผมไม่ได้บังคับนะให้ลูกค้าเดินเองนะผมตามไปด้วย
ให้ลูกค้านำใช่ไหม
ลูกค้านำตามไปคอยเก็บคนข้างหลังนะฮะ
คือมันเป็น trail อะครับ ใครที่เดินออกกำลังกายอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะฮะ แนะนำเลยครับ ต้องไปโปรแกรมนี้ ทุกท่านได้เดินทุกวันเลยนะฮะ
ใช่ ได้เดินแต่คนคนที่ไปเนี่ยเขาบอกว่ามันเหนื่อยไหมมันไม่เหนื่อยนะเพราะวิวทิวทัศน์ที่มันเห็นมาเนี่ยมันทำให้เราหายเหนื่อยแล้วก็ทานอาหารบนนี้ด้วยนะฮะกินโอ้โหยิ่งเดินเหนื่อยอาหารอร่อยมากนะครับอาหารอร่อยมากนะฮะแล้วก็บ่ายๆก็ลงลงกระเช้าแฮลูซุยมานะฮะ
เนาะ ครับ
ลงมาข้างล่างแล้วก็เดินผ่านเมืองฮะไปอีกด้านหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าเมืองน่ารัก เมืองน่ารักมากนะครับบอกเลยฮะ
นะฮะ เดินไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อขึ้นกระเช้าอีกอันหนึ่งที่เทซิกิด้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทือกเขาที่ไป
โอทิเซยเนี่ย
Dolomite แล้วต้องไปเก็บภาพต้องไปเช็คอินที่นี่นะครับ
ใช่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 
กระเช้าขึ้นไปถึง
คือเราขึ้นสองฝั่งเลย
ขึ้นสองฝั่งเลยสองด้านเลย
ข้างบนก็มี station เหมือนกัน มีร้านกาแฟเหมือนกันอ่า
มีเหมือนกันร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็เดินขึ้นก็ไม่ยากครับทางเดินก็
สวยฮะ สวยสวยมากๆนะครับ
แล้วที่ช่วงนั้นก็ถือว่าอากาศดีมากนะฮะตัวของ
อืม
Dolomite ก็เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาแอลป์
อ่าใช่ใช่ใช่ Southern Alps ไง
ที่มันพาดผ่านส วิสผ่านเยอรมันเป็นเป็นทาง
อ่า Southern Alps
ทางใต้ใช่ฮะ
อ่า Southern Alps นะฮะ
นะครับ อีกจุดหนึ่งอีกเมืองอีกอีกสถานที่หนึ่งที่ต้องไปก็คือที่เอ่อทะเลสาบเบียสนะครับ
เบียนซีเนี่ยเป็นเป็นมรดกโลกเหมือนกันนะเขาบอกว่าเป็นที่อะไรอ่ะเอ่อยักษ์ที่ถูกขังเอาไว้อ่ะ
อ่าเป็นตำนานของเขาใช่ใช่ขุดขุดไปขุดสมบัติขุดทองอะไรนะ
ตำนานของเขาใช่ไหมอ่าทะเลสาบเบียนส์ อ่าขุดทองขุดทองขุดทองนะฮะ
นะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นก็เรียกเป็นมรกตแห่งเทือกเขา Dolomite ที่นี่ครับ
ครับใช่ใช่
นะดูสัตว์สีน้ำเขานะฮะ
คือภูเขามันล้อมรอบอะเนาะ
ใช่ครับแล้วบรรยากาศนี่สวยมากนะเดินเล่นที่ท่าเรือคือบรรยากาศช่วงนี้เลย
คือมันจะมีคาเฟ่มีนาร้านให้เรานั่งแบบชิลๆผ่อนคลายได้ตลอดเวลานะครับครับจากนี้เราก็วิ่งรถเข้าไปที่เอ่อรู้สึกคอร์ติน่าใช่ไหมคอร์ติน่าเป็นเมืองแบบสกีเลยนะอืม
ใช่ครับ คอร์ติน่า เมืองสกีเมืองสกีเมืองเมืองแห่งสกีฤดูหนาวนะ
ภูเขา สวยมากๆคือเมืองแต่ละเมืองมันสวยจริงๆนะครับสวยจนแบบไม่รู้จะบรรยายยังไงนะ
นะครับ อยู่ในอยู่ในภูเขาเลยและโรงแรมก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่อยู่ติดกับภูเขาเหมือนกันอันเนี้ย
ครับ อืม
การันตีเลยนะครับเห็นวิวภูเขา
เห็นวิวอ่ะนะฮะมองเห็นวิวแบบเนี้ยนะฮะแต่ว่าจะด้านไหนก็ขึ้นอยู่ด้านไหนแค่นั้นเองนะครับ
ใช่ ฝั่งไหนเท่านั้นนะครับ แล้วจากโรงแรมเดินมาในเมืองจริงก็ไม่ไกลนะฮะจาก
ครับก็คือเราต้องไปพักที่คอร์ติน่านะครับเพื่อจะไปชมบรรยากาศชื่นชมเพราะแถวนั้นก็จะมีทะเลสาบมิซูริน่าอีกอันหนึ่งถูกไหมฮะ
อีกอันหนึ่งที่ไปฮะนะครับเดินเล่น
มันยิ่งใหญ่มากนะเห็นฉากหลังเป็นภูเขาแบบโอ้โหมหึมามากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เนาะเราอิจฉาอิจฉาคนที่เขาพักอยู่มีบ้านอยู่แถวเนี้ยคือช่วงเช้าเที่ยวมิซูริน่าเสร็จสายหน่อยก็เดินมาที่นี่เลยฮะจุดจุดไดรซิเนนหรือเตซิเม่มันภาษาเยอรมันกับภาษา
อ่าใช่
Italy นะฮะมันเรียกคนละอย่างกันนะคือความหมายคือสามภูเขา
<laughs> ผมผมเรียกอ่าภูเขาสามดารุณี
สามดารุณีใช่เพราะมันมียอดเขาสามยอดนะครับ
นะครับเดินเยอะไหมฮะคุณเปิ้ลเอาตรงๆเลยให้ลูกค้าฟังเนี่ย
โผล่ไม่เห็น อ่ะเนี่ยเอาให้ลูกค้ารับทราบอันเนี้ยเดินเยอะที่สุดในโปรแกรม
อืม
เยอะที่สุดเพราะว่าเราต้องเดินไปทานอาหารอาหารระหว่างทาง
อ่าฮะอ่าฮะ
นะผมว่าไปกลับน่าจะมีสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
อืมอืม
นะครับสามสี่ชั่วโมงแต่ว่าทางเดินเนี่ยมันไม่ได้ปีนเขานะฮะ
อ่าเรียบสบาย
ทางเดินอ่าทางเดินเลาะไป เอ่อตามเนินเล็กเบาๆง่ายๆนะครับ
คือไปถึง คงไม่ต้องไปถึงใกล้สุดแค่แบบจุดที่ถ่ายรูปสวยแล้วก็เดินกลับแค่นั้นเองถูกไหมฮะ
ใช่แล้วก็เดินกลับใช่ครับต้องเดินครับต้องเดิน
นะครับ อันนี้มันเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยนะบางคนแบบภูมิใจมากเลยที่ได้เดินไปถึงตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้กลับมาแล้วไปโชว์เพื่อนว่าฉันเดินได้ตรงนี้เนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
นะเพราะอันนี้มันคือเป็นจุดที่เดินเยอะที่สุดในโปรแกรมทัวร์
นะ เยอะที่สุดในโปรแกรมทัวร์ก็อย่างที่บอกว่าเราเราไม่ได้เร่งให้เดินหรอกฮะ
สี่ห้ากิโล อืม
เดินไปถ่ายรูปไปเก็บภาพไปเหนื่อยก็พักเหนื่อยแล้วหยุด
ใช่แต่เราก็ไปด้วยกันหมดนะครับเพียงแค่ว่าโอเคใครไม่ไหวอาจจะรอที่ร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะฮะ
นะฮะ ไปด้วยกันหมดครับ อ่าใช่ใช่ครับใช่
ถ่ายรูปได้แค่นี้พี่ไหวแค่นี้เดินกลับไปที่ที่ร้านอาหารก็ก็แล้วแต่สะดวกนะฮะนะครับ
ได้ได้เลยฮะบางคนเดี๋ยวป้ารอที่นี่แล้วกันนะนั่งกินกาแฟ
อ่าอ่า เสร็จเรียบร้อยเที่ยวบ่ายๆเราก็วิ่งรถไปที่ venice
เข้าเข้า venice ไปนอน
ประมาณสักสองสามชั่วโมงนะสองชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ
ครับ สองชั่วโมงสองชั่วโมงครับถึงเวเราเข้าเมืองบ้างละทีนี้นะเข้าเมืองที่เจริญบ้างละนะฮะแต่ก็เป็นเมืองที่ยังเป็นมีกลิ่นอายของของความเป็นโบราณ
อืมครับ คือหลายท่านบอกว่าไป venice หลายครั้งแล้วคือจริงๆ venice มีเสน่ห์ผมว่าไปกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ
ใช่ ก็ไม่ไม่เบื่อหรอกครับใช่ฮะ
นะฮะไม่เบื่อหรอกนะแล้วไปล่องเรือเนี่ยกอนโดล่าไปทานอาหารอร่อยๆเพราะเรามี
กอนโดล่า ใช่
อะไรสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ lobster
lobster ให้ทานด้วยนะนะก็โอ้โหเรียกได้ว่าอลังการมากๆนะครับนะฮะบรรยากาศดีแล้วไปช้อปปิ้งก็เพลินเพราะมีทั้งหลุยส์วิตตองกุชชี่
ใช่ ใช่ครับใช่ ชาแนล
นะแล้วก็มีอะไรดิวตี้ฟรีมีมีทุกอย่างเลยนะที่ที่
ทุกอย่างครับทุกอย่าง
venice นะครับ
ใช่มีลูกค้าแล้วก็นั่นเรารวมค่าล่องเรือให้ด้วยนะอ่า
รวมครับรวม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 เรารวมล่องเรือด้วย
เนี่ยนั่งเรือกอนโดล่า มีกอนโดเรียกอนโดเรีย
แต่ไม่รวมนักร้องนะถ้าอยากจะให้เขาร้องยัดเงินเขาหน่อย
ติ๊บเขาหน่อยติ๊บเขาหน่อยอ่าเราหรือไม่เราก็ร้องเองครับ
<laughs> พอเขาร้องเราเราไม่ฟังไม่รู้เรื่องนะเราก็ร้องเพลงไทยกันนะฮะ
เดี๋ยวเขาเขาก็จาก venice ครับ
เอ่อ
เข้าไป florence ฮะเข้า florence
florence เออไป florence นะ florence
ไป florence ต่อ
คือบรรยากาศของ florence เนี่ยมันเป็นเมืองใหญ่ที่มีวัฒนธรรมและว่าเขาเรียกแบบศิลปะที่มันแบบ
สถาปัตย์แบบเรเนซองส์นะฮะสวยๆ
เนาะเป็นต้นกำเนิดเลยอ่ะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นโบสถ์เนี่ยซันตามาเรียหรือว่าจัตุรัสซิกโนเยียหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ฮะเมืองนี้เลย ใช่ใช่ใช่ก็ซึ่งเราไปด้วยนะคุณเด่นเราไปถึงที่ florence เนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นเนาะ
ใช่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 
น่ะเราก็เดินเล่นกันในเมืองสะดวก
เราก็พักอยู่แถวนั้นแหละ
อ่าไม่ไกลฮะไม่ไกลแล้วก็สามารถเดินเล่นได้นะฮะ
อ่า คือที่ florence เนี่ยมันเป็นเมืองหลักมันเป็น hub ของการท่องเที่ยวในแถบทัสคานีถ
ใช่คูรับใช่ครับ
กไหมครับ อ่าเราเที่ยวทั้งหมดห้าแคว้นนะครับห้าแคว้นที่เราเที่ยวนะครับลิกูเรียนะครับ
มีอะไรบ้างมี มี มีลิกูเรียมีแคว้นแรกก็คือเซาท์ทิโลใช่ไหมฮะมีเวเนโต
อ่าอ่า ใช่
มีลิกูเรียมีทัสคานี
ทัสคานีนะฮะ
ลอมบาร์ดลอมบาร์เดีย
อ่าลอมบาร์ดลอมบาร์เดียใช่ใช่ทั้งหมดห้าแคว้นนะที่เราไปแล้วก็ห้าในเมืองของทางเหนือที่คัดมาแล้วที่สวยๆนะครับ
ลอมบาร์ดหนึ่ง ห้าแคว้น สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
นะฉะนั้นไม่ใช่แค่ Dolomite นะครับฉะนั้นไม่ใช่แค่โดโลไมต์นะ
นี่นี่นี่ นี่อย่างที่ที่เห็นในรูปนะฮะ
เมืองนี้สวยมากเลย monteriggioni เนี่ย
ใช่ monteriggioni นะครับถือว่าเป็นเมือง
คือถ้าท่านเคยดูหนังย้อนยุคนะแบบที่แบบมีพวกข้าศึกมาล้อมรอบตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้เลย
แบบนี้เลยแล้ว
คือมันมันอยู่บนเนินเขาเลยนะจริงๆแล้วมีเมืองแบบนี้หลายเมืองเหมือนกันในในทอสคานีนะแต่เราคัดเมืองนี้มาเพราะว่ามันสมบูรณ์มากที่สุดของกำแพงเมือง
<laughs> ใช่เป็นป้อมปราการนะ ครับ ถูกต้องสวยฮะสวยมาก
นะฮะ เมืองนี้ก็สวยครับเป็นเมืองแห่งหอคอยคุณเปิ้ล สุดๆอ่ะเมืองเนี้ย
ใช่ครับ
เมืองเนี้ยของกินก็อร่อยขนมก็อร่อยนะไปซื้อคุกกี้คุกกี้ไอศครีมนะครับของฝากของที่ระลึกแบบโอ้ยเพลิน
ไอศครีมก็อร่อย เนี่ย ตรอกซอกซอยแล้วตัวป้อมปราการเขายังสมบูรณ์ด้วย
สมบูรณ์มากจริงๆป้อมปราการไอหอคอยจริงๆแต่ก่อนมีเยอะกว่านี้ด้วยนะ
อ๋อใช่โดนนั่นแหละสงครามนี่แหละสองสองแคว้นเนี่ยรบกันอยู่เนี่ยนะฮะ
อ่า เยอะมากผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะสร้างทำไมเยอะขนาดนี้นะ
<laughs> รบ
อันนี้คือมันคือหอระฆังนะเนี่ย
<laughs> ใช่หอระฆังใช่ใช่
อ่า เพราะว่าสถาปัตยกรรมของ Italy เนี่ยเวลาเขาสร้างโบสถ์กับสร้างหอระฆังเขาจะสร้างแยกกัน
ถูกต้องฮะ
แล้วก็โบสถ์ที่ใช้ทำพิธีศีลจุ่มก็จะแยกกับตัวโบสถ์ใหญ่อีกฉะนั้นเวลาสร้างมันสร้างสามจุดเลยนะ
ก็แยกกันใช่ใช่ ใช่ครับ
ตัวอาคารของเขาเวลาสร้างโบสถ์ Italy อ่ะ
ใช่ใช่
และอาหารการกินแบบนี้เลย fiorentina สเต็ก
จะได้เนื้อ
โอ้คือแบบผมเนี่ยในทริปเนี่ยผมชอบอันนี้ที่สุดเลย
<laughs>
<laughs> คือมันอร่อยมากเขาจะแบกมาทั้งก้อนเลยแล้วก็มาหั่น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 แจกลูกค้าทานนะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าใครที่ไม่ทานเนื้อก็แจ้งได้นะเรา
มีหมูมีปลาให้ครับนะเราเราเปลี่ยนให้ได้ครับนะเราเปลี่ยนให้ได้
มีหมูมีไก่มีปลาให้เราทานได้ครับ นี่นี่ยังแบบ
คือมันต้องทานเนี่ย medium medium rare มันถึงจะอร่อยไงอืมคือทานฟิออลา
จุย ส์มากเลย
fiorentina สเต็กแล้วเนี่ยเราต้องทานไวน์แดงด้วย
<laughs> มีครับมี
แล้วไวน์แดงก็ต้องเป็นของทัสคานีด้วย
มีแน่นอน ถูกต้องครับ
คือไวน์ที่เขาคัดมาเนี่ยคน Italy ที่เขาซื้อไวน์ไปขายในร้านเขาเนี่ยเขามี sense อยู่แล้วว่าเขาจะต้องเอาไวน์อันไหนที่มาขายแล้วได้คุณภาพและอร่อยและราคาดีถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับนี่
ลูกค้าทานขอเพิ่มตลอดอ่ะถูกไหมคุณเปิ้ลขอเบิ้ลอีกขวดได้ไหม
ใช่ใช่ <laughs>
คือเรามีเลี้ยงอ่ะคนละแก้วสองแก้วหรืออะไรอย่างเงี้ยสี่คนขวดหนึ่งแต่ลูกค้าไม่เคยพอแต่มันอร่อยและเพลินจริงๆบรรยากาศมันได้นะครับบรรยากาศมันได้จริง
ครับ ครับแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งเมืองที่เป็นไฮไลท์ที่เราต้องไปเที่ยวกันที่ที่ cinqueterre นะครับ
อ๋อก็คือเราจะวิ่งไปทางทิศตอนตะวันตกเลยนะครับแล้วอย่างชิงเวเตเล่เนี่ยคุณเปิ้ลชอบชอบเมืองไหน
ตอนตอนตะวันตกใช่ขอให้เรา แน่นอนครับเมืองที่ทุกคนต้องไปถ่ายรูปก็คือริโอมาโจเร่
อ่าแล้วก็วานเนซ่า
และก็วาเนซ่าที่ผมเลือกวาเนซ่าบางคนบอกทำไมถึงเลือกเมืองนี้เพราะว่านี่คือหนึ่งในหมู่บ้านที่สวยสุดใน Italy ครับ
วานเนซ่าเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เออ
คือจะบอกว่า cinqueterre เนี่ยมีห้าหมู่บ้านติดติดติดกัน
อ่ะคำว่าชิงเกวเนี่ยมันคือห้าใช่ไหมอ่า
ซิงห้าห้าแคว้นห้าหมู่บ้านห้าดินแดนติดกันแต่เวเนซ่าเนี่ยเป็นเมืองเดียวในห้า
ห้าเมืองอ่า
หมู่บ้าน ที่ได้รับเลือกเป็นหมู่บ้านที่สวยสุดใน Italy
อ๋อเออเออเออ
เลยต้องเลือกเมืองนี้ อ่า
คือเราไปแวะถ่ายรูปกันนะเดินเล่นถ่ายลงถ่ายรูปกันในห้าเมืองเราจะไม่ได้แวะทุกเมือง
ไม่ใช่ทุกเมืองครับ
เราจะเลือกเฉพาะเมืองที่สวยเท่านั้นนะโอเค
เมือง สวยๆ คือโปรแกรมนี้เรานั่งรถไฟจากลาสเปเซีย
อ่ะแล้วก็ไปโอเคก็จะแวะเออ
นะฮะ แวะแวะมาเรื่อยๆนะครับแวะ
มีไกด์นำด้วย
มีไกด์มีไกด์มี
อ่า
local guide พาเราเที่ยวด้วยนะนะครับ
ก็คือเราจะแวะอยู่สองเมืองก็คือที่
แวะที่ ริโอมาโจเร่ก่อนอันนี้ไปจุด
อ่าริโอมาจาเล่อ่า
จุดไฮไลท์ของการไปถ่ายรูปนะหมู่บ้านสีพาสเทลอยู่ริมทะเลเรียงจากภูเขาลงมาข้างล่างนะจนถึงวาเนซ่าเนี่ยเป็นที่ต้องแวะอันนี้เราเดินขึ้นไป
อืม ครับ อ่า
ข้างในเลยเดินเที่ยวข้างในเลยนะ
เดินเข้าไปเที่ยวในเมืองเลยนะครับ
ใช่ครับ อ่า
คือจากสถานีรถไฟก็เดินไม่เยอะหรอกครับนะนิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าก็ก็ต้องเดินเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอีกเมืองหนึ่งที่จะต้องไปเลยขาดไม่ได้อันนี้อยู่นอกจาก
อยู่นอกและอยู่
อยู่นอกจาก cinqueterre ละ
อยู่เลยจาก cinqueterre มาอีกนิดนึง
ถูกไหม แต่มันเป็นไฮไลท์จริงๆนะ portofino
มี portofino
และอันนี้จะต้องนั่งเรือไป
ต้องนั่งเรือไป
ครับช่วงบ่ายๆนะเราเราไปถึงปลายทางเสร็จแล้วไปที่ซานตามาการิต้าเสร็จแล้วก็ไปลงเรือ
นั่งเรือ นั่นเรือจะไปจอดให้ที่อ่าวของ portofino นะครับเดี๋ยวเราผมก็จะพาลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอยขึ้นไปผ่านไร่องุ่นของเขานะเดินขึ้นไปจุดชมวิวถ่ายรูปลงมา
ครับ ปอร์โตฟิโนเนี่ย ลูกค้าก็จะอยู่แถวกุชชี่นะครับ
<laughs> ไม่มีใครตาม
แถวแอร์เมสแถวลุยวิตตองนะนะครับคือมันเป็นเมืองที่ไฮโซนะครับมีนักท่องเที่ยวระดับไฮโซของของยุโรปนะที่มาพักกันที่นี่ค่อนข้างเยอะนะฮะ
ใช่ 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 แล้วเขามีเขามีตัวที่เป็นเอ่อโบสถ์ข้างบนเขานะ ต้องไป
ครับ
สวยมากถ่ายรูปขึ้นไปสวยสวยมากๆจริงๆเมืองนี้นะครับก็เอ่อเราเที่ยวจากเมืองนี้จนเต็มที่แล้วนั่งรถนั่งเรือกลับนะฮะมาขึ้นรถเดินเดินทางต่อเข้าสู่ milan เลย
อ่าเรามาพักที่ milan รู้สึกสองคืนด้วยนะฮะสบายสบายมากเลย
ที่ milan ใช่ครับใช่
มา milan เนี่ยมันได้หลายอย่างทั้งสถาปัตยกรรมนะการท่องเที่ยวแล้วก็ช้อปปิ้งนะครับนะ
ใช่ครับใช่
ก็จะไปเที่ยวใน milan ไม่ว่าจะเป็นป้อมเอ่ออะไรอะสปอซ่าใช่ไหมแล้วก็ตรงบริเวณ
พอมสปอซ่า
duomo milan เนี่ยนะครับ
ดูโมใช่ครับ อยู่ที่เดียวกันโซนเดียวกันนะครับ
สปอร์เซสโกก็อยู่ใกล้ๆครับ
เนี่ย
ก็ไปถ่ายรูปเนี่ยน้ำพงน้ำพุอะไรเงี้ยสวยงามนะครับคือ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
milan มันเป็นเมืองร่ำรวยมาตั้งแต่สมัยโบราณเหมือนกันนะว่าเป็นเมืองหน้าด่านก่อนจะขึ้นไปสวิตเซอร์แลนด์เยอรมัน
ใช่ ใช่ต้องผ่านที่นี่
นะครับเป็นเมืองการค้านะครับแล้วพอภายหลังเขามาประยุกต์ตัวเองเป็นเมืองแห่งแฟชั่นนะแล้วก็มีพว่กงานแฟร์ต่างๆเยอะมากนะครับนะคนก็หลั่งไหลมาที่
ใช ใช่ครับ
milan กันแค่เห็นโบสถ์ก็อลังการแล้วมันสร้างได้ยังไงอ่ะโอ้โห ยิ่งใหญ่มากเลยขนาดนี้นะฮะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าปี ในการก่อสร้างโบสถ์หลังนี้
โอ้โห นะห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าปีเลยนะคือครบอ่ะนะครับนะแล้วก็เลือกบรรยากาศเลือกช่วงอากาศดีๆนะแต่
ครบทุกอย่าง ครับ พฤษภาไปแล้ว
พฤษภาเป็นต้นไปจนถึงตุลาคมนะผมว่าโอเคนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แดนนี่กับคุณเปิ้ลด้วยนะครับ
นี้ก็ ต้อง
ครับขอขอลาก่อนแล้วกันนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมครับขอบคุณครับครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ลาไปก่อน นะครับ ครับผม สวัสดีครับ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและรับข้อมูลข่าวสารในอนาคตกับเรานะฮะ The Compass ครับ